กนิกา My Way Thailand ค่ะ มีคุณผู้ชมสอบถามมาว่าช่วงนี้เดินทางไปจังหวัดฉะเชิงเทราผ่านบริเวณแยกบางพระ เห็นมีการก่อสร้างกันอยู่เดินทางไม่สะดวกเลย เมื่อไหร่เขาจะก่อสร้างแล้วเสร็จถามมาถูกที่แล้วค่ะ เดี๋ยวหาคำตอบให้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมยังนึกไม่ออกว่าแยกบางพระที่ว่าอยู่ตรงไหนเอาง่ายๆค่ะ ถ้าเราใช้มอเตอร์เวย์หมายเลข7นะคะ เราออกที่ด่านบางปะกง จากนั้นเราใช้ทางหลวงหมายเลข314ค่ะ ขับไปประมาณ 12 กิโลเมตรนั่นแหละค่ะ คือแยกบางพระที่ตอนนี้กำลังมีการก่อสร้างกันอยู่ เขาก่อสร้างอะไร เห็นภาพจากตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ ก่อสร้างสะพาน2สะพานค่ะ สะพานแรกค่ะรับรถที่ออกจากทางหลวงหมายเลข314 มุ่งหน้าไปทางอำเภอพนมสารคาม แล้วก็จะต่อปราจีนบุรี ต่อไปทางนครราชสีมาได้ ส่วนอีกหนึ่งสะพานก็จะรับรถที่มาจากทิศทางอำเภอพนมสารคาม แล้วก็จะเลี้ยวขวาเข้าไปทางตัวเมืองฉะเชิงเทราจริงๆ อันนี้เป็นงานแรกนะคะ ใกล้ๆกันบริเวณทางหลวงหมายเลข365 กำลังมีการขยายถนนจาก 4 ช่องเป็น 10 ช่องจราจร และเลยไปอีกประมาณกิโลครึ่งก็กำลังมีการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง แต่เรื่องของสะพานเดี๋ยววันหลังจะมาเล่าความคืบหน้าให้ฟัง วันนี้เอาบริเวณแยกบางพระที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามาก่อนกันแล้วกัน วันนั้นค่ะทีมงานเราไปถ่ายทำรายการแถวๆฉะเชิงเทราผ่านบริเวณแยกบางพระต้องบอกว่าบังเอิญมากๆเลยนะคะ เราเจอผู้อำนวยการแขวงทางหลวงฉะเชิงเทรากับในช่างโครงการไปดูงานตรงนี้กันพอดีก็เลยจอดรถไปคุยกันหน่อยว่าผู้ชมสอบถามมาว่าเมื่อไหร่จะแล้วเสร็จเพราะว่ามันมีปัญหาการจราจรระหว่างก่อสร้างคำตอบที่ได้รับต้องบอกว่าเป็นข่าวดีเลยนะคะ จริงๆบริเวณสะพานข้ามแยกทั้งสองสะพานรวมถึงบริเวณใกล้เคียงการก่อสร้างจะแล้วเสร็จประมาณเดือนเมษายน 2567 ค่ะแต่ข่าวดีที่บอกก็คือว่าช่วงประมาณเดือนกันยายนปีนี้นะคะปี 2566 ทางโครงการจะเปิดให้ใช้สะพานทั้งสองสะพานนี้ก่อนเพื่อแก้ปัญหาการจราจรค่ะเพราะว่าการจราจรบริเวณแยกบางพระต่อวันนะคะต้องบอกว่าเฉียดแสนคันค่ะและ 30% เป็นรถบรรทุกขนส่งสินค้าเพราะฉะนั้นนึกภาพได้เลยนะคะว่าการจราจรจะติดขัดขนาดไหนเพราะฉะนั้นทางโครงการก็เลยบอกว่าช่วงเดือนกันยายน 2566 นี้แหละจะเปิดให้ใช้ตรงนี้กันก่อนแต่ย้ำว่าทั้งหมดบริเวณโดยรอบยังไม่เสร็จ 100% นะคะแต่เพื่อแก้ปัญหาจราจรเดี๋ยวเอาไว้ใกล้ๆวันจะนำข่าวสารมาอัปเดตกันนะคะส่วนเรื่องการขยายถนนแล้วก็เรื่องของการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงเดี๋ยวครั้งต่อๆไปจะมาเล่าความคืบหน้าให้ฟังส่วนคุณผู้ชมอยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่ท่านมีปัญหาเรื่องถนนหนทางหรือว่าท่านอยากจะสอบถามเรื่องของโครงการอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะรถไฟทางพิเศษเรื่องของถนนหนทางถามมาได้เดี๋ยวเราไปหาคำตอบให้นะคะและอย่าลืมนะคะกดติดตามช่อง My Way Thailand รับรองว่าได้ทราบคำตอบทุกคำตอบแน่นอนค่ะ